สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกัลยาณีหนูจันทร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสิติราหิมาปริยะค่ะ
และดิฉันนางสาวฟตนะยะสะอาค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
การสำรวจความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูบนต้นลองกองค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ลองกองเป็นผลไม้เมืองร้อนและจัดอยู่ในวงเดียวกับลางสาด ลองกองเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหอมหวานและมียางน้อย จึงนิยมนำมาปลูกกันในหลายจังหวัด ในจังหวัดนราธิวาสมีการปลูกลองกองในหลายพื้นที่ แต่พบว่าลองกองทุกต้นถูกหนอนลองกองสร้างเป็นรัง มีลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่ใต้เปลือกของลำต้นและกิ่งทำให้ลำต้นทรุดโทรม ยอดและกิ่งแห้งตายจนไม่สามารถให้ผลผลิตได้ จากการศึกษาวงจรชีวิตหนอนลองกองของผู้ทำโครงงาน ในขณะทำการศึกษาได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด ใต้เปลือกกิ่งลองกอง ที่หนอนลองกองอาศัยอยู่ เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในรังหนอนลองกอง ผู้ทำโครงงานจึงสนใจที่จะศึกษาชนิดของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในรังหนอนลองกองค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสำรวจเก็บรวบรวมศึกษาลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยบนต้นลองกอง และการเข้าทำลายของหนอนลองกองค่ะ สอง เพื่อจำแนกชนิดของสิ่งมีชีวิต บรรยายลักษณะ วง สกุล และชนิดค่ะ และ สาม เพื่อสำรวจความหลากหลายชนิดของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนกิ่งลองกองค่ะ
การพัฒนาต่อยอดและการนำไปใช้ จากการสำรวจสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูบนต้นลองกอง นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ดัชนีความหลากหลายของแมลงที่พบบนกิ่งลองกอง วิเคราะห์ดัชนีความมากชนิดของแมลงที่พบบนที่พบบนกิ่งลองกอง และใช้เป็นข้อมูลสำหรับการจัดการสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูบนต้นลองกอง เพื่อการดูแลต้นลองกองค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เป็นเป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับชนิด และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยบนกิ่งลองกอง สอง ใช้เป็นข้อมูลสำหรับการจัดการสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูบนต้นลองกอง เพื่อการดูแลต้นลองกองค่ะ
แล้วเราค่อยมาพบกันกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้เปลือกต้นลองกองกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ